สวัสดีครับผมชยพล โอ้โห เฝือ เฝือ เฝือครับ เฝือสะพานกลางทุ่งครับฝีมือเขาแล้วครับ เฝือสะพานกลางทุ่งครับด้วยความสนุกสนานโอ้โหหมันจัด หมันจัด หมันจัดครับ ปล่อยไว้อยู่กลางทุ่งครับ ที่สวรรค์บ้านนาครับ มาเดินมาเช้านี้นะครับ เดินกันมาเช้านี้ครับ ก็เห้าอะครับ เขาทำสะพานกลางนาข้าวครับ สรุปลูกชาย ลูกชายเป็นช้างพายหรือช้างพังลูก ฮะชายชายเป็นช้างพายหรือช้างพัง ฮะ ฮะ ไอ้หนูเป็นช้างพายช้างพัง ช้างพายนะลูก ลูกเป็นช้างพายนะลูกไม่ใช่ช้างพัง เออ หนูจะเห็นของยันเป็นของเล่นไม่ได้นะลูก ฮะ ฮะ หนูจะเห็นของยันเป็นของเล่นไม่ได้นะลูก รู้ว่ารู้ว่าลูกเออรู้ไหม รู้ไหมลูก ฮะ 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 ถอย ถอย โอ้โห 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 อือหือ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 ช้างพายครับ แต่ตอนนี้จะเป็นช้างพังชยพล เดี๋ยวลุงยันเล่นลัก อืม นี่ครับ ด้วยความสนุกสนาน สุดจัด มางี้ลูกมา เออ